ดูสี่ชั่วโมงซะหน่อย ใช่ไหม ยัง สี่ชั่วโมงยังไม่ยอมขึ้น นะสี่ชั่วโมงต้องบอกว่าสี่ชั่วโมงยังไม่ใช่ สี่ชั่วโมงยังไม่ยอมกลับตัวยังไม่ยอมเลี้ยวหัวตัวเองขึ้น นะครับเพราะนั้นก็ต้องระวังครับแนวรับมันสามารถที่จะเหวี่ยงลงมาได้เหมือนกัน แนวรับมันอยู่ตรงนี้ครับ นะเพราะฉะนั้น อ่ะลองพิจารณากันดู นี่คือรับเดย์ แต่ทรงสี่ชั่วโมงมันลง มันอาจจะดันทะลุก็ได้นะครับเพราะนั้นอยู่ที่ว่าใครจะรับความเสี่ยงไม่รับความเสี่ยงสำหรับจังหวะนี้ นะแต่ผมก็อยากได้นะเอาจริงๆสารภาพเลยว่าอยากได้ สารภาพว่าอยากได้นะเดี๋ยวขอดูอีกหน่อยแล้วกันนะครับถือว่าลงมาแบบแหมก็เป็นโซนที่มันน่าสนใจนะแต่ว่าสี่ชั่วโมงมันยังลงอ่ะมันอาจจะดันลงต่อก็ได้แต่ผมผมมันสาย day ไงครับเข้าใจว่าสาย day ไหม เออมันก็น่าสู้อะสำหรับสาย day อ่ะเดี๋ยวขอไปพิจารณาเพิ่มเติมแล้วกันนะครับตอนนี้สี่ชั่วโมง พูดอะไรไม่ได้อะครับ นะสี่ชั่วโมงพูดอะไรไม่ได้ใช้เวครับ รอให้มันเลือกทาง นะแต่คิดว่าถ้าเกิดตั้งฐานตั้งทรงกันแถวนี้ได้ก็น่าจะอัดแหละ น่าจะอัด กลับตัวได้ คิดว่าน่าจะอัดเอา เอาเท่าไหร่ เอาสองเป้าหมายครับดูกันสองเป้าหมาย เป้าแรกสองพันห้าร้อย เป้าถัดไปสองพันห้าร้อยห้าสิบเดี๋ยวผมไปย่อยอีกทีนะในกลุ่มเดี๋ยวผมไปย่อยละเอียดให้อีกทีหนึ่งแล้วก็สองพันหกร้อยมันต้องดูกันบริบทจังหวะว่าได้ของเท่าไหร่ราคายังไงกันอีก แต่นี่คือ โซนเป้าหมายของเราครับ นะนี่คือโซนเป้าหมายของเรา นะเพราะนั้น นะต้องบอกว่า หลังจากที่ เออผมก็ไม่เข้าใจกับสงครามเหมือนกัน พูดเรื่องสงครามแล้วก็ บ้าบอมากเลย นะ ยังหงุดหงิดกับมันอยู่นะ เออ คือ แหมเช้าวันจันทร์นี่นะ แบบ คือกะว่ามาแล้วมึงไปแน่มึงเอาแน่โอ้โห สงครามอะไรมา เออก็ยังหงุดหงิดกับมันนะเอาแต่ก็แต่ก็อ่ะ ทำบุญมาแค่นี้ เออทำบุญมาแค่นี้ แล้วจริงๆอ่ะถามว่า คือเราเล่นกันมาจังหวะก่อนหน้านี้แบบโอ้โหขาด ที พี อยู่ประมาณสิบเหรียญนะ เอาช่างมันครับผ่านไปแล้วนะตั้งสติกันใหม่ วางแผนกันใหม่ ก็ เอาแหละแถวนี้ ยังให้ความน่าจะเป็นที่ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงสี่ชั่วโมงใครเล่นสี่ชั่วโมงลุ้นกลับมาที่เดิมครับ นะใครเล่น day ใครเล่น day ผมยังคงลุ้น สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันหกร้อย สองพันห้าร้อย โซน เนี่ยกรอบเนี้ยยังคงเป็นเป้า นะยังคงเป็นเป้าครับ นะเพราะฉะนั้นเอาพิจารณากันให้ดีครับแถวๆนี้ก็มีระยะอยู่ประมาณสักสามสิบสี่สิบเหรียญสำหรับจุดตัดขาดทุน ถ้าพลาดก็เออ ด่าเช้าด่าเย็นนะผมบอกเลยจังหวะ ตรงนี้ต้องบอกว่าผมยังให้ความน่าจะเป็นชุดนี้อยู่แล้วต้องบอกว่า ความเป็นไปได้กับการลดดอกเบี้ยที่จะหนุนราคากลับมาในเดือนหน้า วันที่สิบแปดกันยา เตรียมรับมือกันให้ดี เตรียมรับมือกันให้ดีนะครับแต่ก็อย่างที่บอกละขึ้นเร็วขึ้นช้าเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่ากันยากันยา กันยาเก้าละ ตุลาพฤศจิกาธันวาเหลือเวลาอีกสี่เดือนนะครับสี่เดือนมันอาจจะมีลีลามีพฤติกรรมอะไรอยู่เพราะว่าจริงๆการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันมีอยู่อีกกี่ครั้งครับสามครั้ง ถูกไหมคือกันยา แล้วมันจะเว้นมันจะมีกันยาตุลา นะครับ November ไม่มี ไม่มีประชุมเฟดนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยคือ December นะนี่คือสามครั้งสุดท้าย นะเพราะฉะนั้นก็อาจจะขึ้นครั้งหนึ่งกับการที่เฟดตอบรับประเด็นเฟดลดดอกเบี้ยอาจจะบวกเดือนหนึ่งสักประมาณเฉลี่ยก็สักประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเหรียญก็จะไปจบเป้าเราพอดีที่สักประมาณ สองพันหกร้อย สองพันหกร้อยห้าสิบ นะครับวางแผนให้ดีชุดสุดท้ายของปี อย่า overtrade มากค่อยๆเก็บค่อยๆเคาะ ค่อยๆวางไม่ต้องโลภมากนะครับ